กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมใน Plants vs Zombies ใน mod Fusion เนี่ยผม part นี้ part ที่แล้วผมในด่านที่สิบสี่ สิบสองเรานะผมทำให้เรากระอักเลือดไปหลายตาเลยนะผมก่อนจะผ่านได้โอเค part part นี้เราจะมาเล่นด่านต่อไปกันนะครับผมด่านแตงโมนั่นเองโอเคอุ้ยพี่ยักษ์ผมมา เหลือไงแค่เย่เนี่ยเตรียมพร้อมเลย โอ้แต่แตงโมฟิวชั่นกันอะไรวะอะไรมองมาเนี่ยไม่มีตัวกระโดดแล้วก็เมื่อมีกระโดดเราก็เอากล่องสุ่มมาเหมือนเดิม ชิวๆไปครับจะไหวหรือไม่ต้องดูอีกทีต้องมาดูอีกทีโอเควางแต้ม วาง ข้าวโพดไว้ก่อนตอนนี้ยังไหวอยู่ เราก็จะวางไปเรื่อยๆต้นเกมไม่มีอะไรมากมาฝั่งนี้เราก็วางนี่ไว้จะได้มีพอใช้เฮ้ยเฮ้ยมันมาไวไปแป๊บนึงผมเตรียมการไม่เทินเจนครับพี่ชายเจนครับพี่ชายมาเยอะไปละไอ้บ้าอืมเอาซะพังเลยพี่ก็จะพังแผงผมไม่เดียวไม่ได้เลยนะนี่ฟิตเลยแถวหลังพร้อมวางแต้มอย่างเดียวตอนนี้พี่เบิ้มอย่าเพิ่งมานะผมไม่ไหวเขาวางแผงกระหล่ำต่อแต่แตงโมค่อยวางชั้นหน้าเราจะผสมฟิวชั่นกันอยู่แตงโมเจ๋ไม่ตรงกลางเลยแรงๆไปพี่ชอบชอบความรุนแรงไงตีมันน้องเออกระแทกหัวมันจะเยอะไอ้พวกนี้มันนิสัยไม่ดี มันทำให้ฉันอับอายขายขี้เนอตีมันอะไรวะเนี่ย นี่เจอแผง เจอแผงนี้เข้าไปร้องเลยเออและมันเฮ้ย เฮ้ยนี่มันข้าวโพดแตงโมสุดยอดทำได้อย่างไรเฮ้ยเดี๋ยวแตงโมกันนี้ได้วะเอาได้วะโอเคมันจะเคยวางอยู่นะรอบหนึ่งมันจะทลายมันจะทลายแผงหลังผมกันก่อนนะครับโอเคได้อยู่มั้งเราก็วางแตงโมไว้รู้สึกว่าลูกพี่ผมจะมานะอย่างนี้ต้องระเบิดพี่ชากอุ้ยโอ้โห ใจเย็นพี่เฮ้ยมันเอาอะไรมาวะน่ะ โยนไอเด็กไอเด็กดอกนี่มันทำไมไม่เอาแผงหลังพลิกไปเลยไอ้บ้านี่มันบังอาจโยนตัวอะไรมาก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ต้องห่วงนี่กันเลยไปทำสงครามแตงโม เอาดอกไม้นี้เติมตังกันหน่อย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตูม ไม่พังเอ้ยไอเด็กนี่มันกินแผงหลังฉัน ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมเอาพี่ไปกินอ่ากินแตงโมอย่างนั้นเหรอของแพงเนี่ยไม่ได้นะก็ได้มากินของแพงของฉันเฮ้ยเจอกันดั้มฝั่งตรูหน่อยเว้ยมาดิฝั่งตูกันดั้มนะเว้ยอย่านะอย่านะเดี๋ยวพี่เจอกันดั้มผมผมระเบิดหัวแน่นอนแต้มปั๊มแต้มเยอะปั๊มแต้มเยอะเนี่ยโดนกันดั้มผมไปไงล่ะล่วงไปเลยเด้ดั้มผมล้าลางเหรอใช่ปะดั้มผมล้าลางเหรอเข้าใจปะวางแต้มหน้าไว้เยอะทำแต้มหน้าไว้เยอะปั๊มแต้มกันหน่อยปั๊มแต้มหน่อยไปเลยปอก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 โอ้ยสงครามเจอเจอมันปาอะไรมาไม่รู้ช่างมันโดนแน่โดนพี่แตงโมผมแน่วันนี้อืมอะไรปอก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  ฝนแตงโม เจอ skill โหดว่ะ ผลแตงโม เฮ้ย มันเอาเยอะอืมบังอาจจะมากินแตงโมฉันอย่างนั้นเหรออย่าได้หวังไอเด็กบ้านี่แบบนี้ไม่ต้องสั่งสอน ก็อาจจะมากินแตงโมฉันอย่างนั้นเหรอยังไม่เท่าไหร่ผมแพ้ตัวกระโดดตอนนี้ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับบอกเลยมันชิวๆเลยหาผลแตงโม หาผลแตงโมนี่ก็เยอะไปละก็เยอะไปละนี่ก็เยอะไปละปลาอะไรมาเนี่ยเฮ้ยอย่าปลาไอเด็กนั่นมาจะไปชอบอ่ะผลแตงโม อ่ะผลแตงโมช่วยด้วยอ่ะผลแตงโม <laughs> อ่ะผลแตงโมมันส่งเด็กนี่มาอีกแล้วอุ้ยตังค์ยังเหลือเฟืออ่ะผลแตงโมโอ้ยตังค์หมดจะส่งมาไอเด็กนี่จะส่งไอเด็กนี่มา ไม่อยากได้โอ้ยผลักออกได้ไหมเนี่ย โอเคโอ้ย มาดีเจอหาฝนแตงโมฉันเป็นยังไงล่ะไม่เอาแล้วเชอรี่บอมหมั่นไส้โอ้โหระยะโคตรสั้นเลยอืมโอเคนะครับผมตอนนี้เราจะเตรียมตอนนี้ไปตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้เราก็จะเอาอันนี้ไปเพื่อดีดมันออกไปตอนนี้เราก็ต้องเตรียมการให้พร้อมสำหรับ หุ่นยนต์อีกคือมันต้องแบ่งว่าจะเอาตัวไหนตัวไหนอีกลำบากครับตอนนี้ปล่อยให้มาซวยอาหารโอเคเดี๋ยวเราจะวางแผนกันใหม่แล้วฮะเดี๋ยววางโซนนี้ให้เป็นเห็ดเมานี่ก็ป้องกันยักษ์เลยวานัยักษ์แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นโซนนินโดนอะไรหวังว่าคอยรอดแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้ค่ำคืนนี้มันมาอีกแล้ว ผมต้องการแต้มเยอะๆว่ะยังไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง มันต้องโดดมาแหละงั้นเราภาวนาก่อนแล้วกัน ไปมาตรงนี้แล้วก็เสกไปเลย โอเคแต้มมาอุ้ยทำไมรอบนี้มันมาเยอะจังวะโอ้มันเอาแผงแย่ว อืมไม่ไหวไว้ต้องเคลียร์จริงเอ้ยเอ้าลืมดูแผงนี้โอ้แย่จัดหลุดมาได้ไงวะเนี่ย ผมต้องเตรียมเตรียมการวางโบนัสเพิ่มว่ะวางกันหน้าก่อนแล้วกันไม่ไหวจริง ยับจัดยับจัดโอ้ย my god โว้ย my god my gosh แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมยังไม่ได้ครับตอนนี้ ต้องหามาวางดักก่อนวะงั้นไม่ได้จริงสวบไปก่อนแล้วกันแล้วก็อีกรอบโอเคได้แล้วทีนี้แห่งหน้าผมจะวางไอ้พวกนั้นแหละ ตังค์โคตรสำคัญเลยไม่งั้นเราใช้ตังค์ไม่ได้แน่นอน หลังๆมันจะเริ่มออกมาแล้วกระทั่งให้ เฮ้ยเอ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 ้ยอือเกือบแล้วเล่นทีเผลอนะเราเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยวันนี้มันจะพังแผงผมไม่ได้อันตรายไม่ไว้ใจอ่ะไว้ใจจริงๆไม่น่าไว้ใจต้องรีบจัดการก่อนนะครับ มันล่อแผงผมแน่เลยเน้นอัปเกรด แต่โมมก่อน กินมัน เออนั่นแหละทำดีอัปเกรดกันหน่อยเอ่อระเบิดนี่แก แล้วก็ ปุ๋ยมาแล้ว ทำดี ตังไม่พอฮะอีกแล้ว โอเคอุ้ยวอลนัทช่วยชีวิตอีกมาเลยนี่ไงต้องผลักมันออกครับยังไงไม่ได้จริงนี่มาแล้วก็ ผลักออกแล้วก็ หมดว่ะ ตังไม่พอ ต้องการสามพันแล้วทำไมเองไม่ผลิตตังเลยวะเฮ้ยทันวะ โอ้ย เอาอีกแล้วโบนัสโดนเล่น เงี้ย เม็ดเมาโดนแล้วแซมส่วนที่สึกหรอ โอเคโอ้ยเกือบ มาแผงข้างพอไหวแต่ตรงเนี้ยไม่น่าไหวละเอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวแผงหลังหาย มันล่อแผงหลังผมไม่ไหวเนี่ย อืมโดนไปดิ อ๋อแผงหน้าผมกันได้หมดแล้วอะเจอผมอะไม่เป็นไร นี่ดีมันไป ดีมันไปตังค์ไม่พอเยอะ กรุณาเสกตังค์ให้เยอะหน่อยครับ อืมโอ้โหเต็มคาราเบลมันจะเอาแผงข้างผมเยอะผมไม่ยอม ผมไม่ยอมหรอกนะ ลูกซองศักดิ์ศรีผมคืนมา โอ้ยลูกไฟยักษ์ไม่มาแป๊บนึงแผงหน้าเราจะพังไม่ได้เราจะพังไม่ได้พริกอยู่ไหนล่ะพริกฮัลโหลเอ้ยผมขอแต้มนิดนึง ขอแต้มนิดนึง โอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้ยชิตโอ้ยชิตใจเย็นนะพี่เรายังคุยกันได้ใช่ไหม ผักออก พลิกมา อืม ระยะไกลเนี่ยชอบบอกเลยซ่อมไว้ก่อนโอ้ยเดือดจัดตอนนี้ไม่มีความปราณีแต่ว่าแผงหลังผมหายหมดแล้ววะแย่จังเลย แต้มมามันเอาแผงหลังผมหมดแล้วโน้ มันเอาแผงหลังผมเยอะต้องหาจังหวะดีๆฮะ งั้นไปทั้งแผงแน่นอนเอ่อแล้วก็วางกระถางตรงนี้แล้วก็วางแล้วก็วางตรงนี้ แบนแต่แต่แล้วแล้วไงอะใครแคร์เข้ามาเลยหาฝนยักษ์ยิงไป ฝนทุ่งแตงโม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะเอาแผงหลังผมไม่ได้เหลี่ยมนะเราเนี่ยนิสัยไม่ดีแต้มมณีแต้มมณีโอเคผักออกครับผักออกอยู่ยากครับจังหวะนี้ ไปครับปมปมปมเอาเราแผงหลังผมเยอะ เสียเหลือเกิน โอ้ยกระถางไม่เหลือเลยแผงนี้โอ้ยใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวไปสุดท้ายใจเย็นนะ ตอนนี้หางผมหมดว่ะยังไงดีวะโอ้ยมาช้าวะเอาไปกินก่อนแล้วกัน อือ โอ้ย จีดีดมาก่อนไม่ไหวจริงจังหวะนี้ไม่ไหวจริงโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกินไปพี่ก็เกินไปอันนี้อือหือทิ้งบอมไปด้วยทิ้งบอมแล้วก็หายจุ้ยไปเลย โอ้ยนี่แผงหน้ามันยังกันได้อยู่แต่แผงหลังไปหมดแล้วเนี่ยปนะมาไม่พักเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้ยเดี๋ยวไปทั้งแผงเลยนี่ว่า ผมไม่มีตังค์ตอนเนี้ยวางแต้มไม่ได้เลยข้างหลังมันเอาแผงไปหมดเลยอืมไม่ได้ตั้งรับเลยทีนี้หนักครับหนักทีนี้อืมทั้งแผงครับตอนนี้ไปหมดแล้วเอาเอาเอาแต้มตัวเอาเอาโอ้ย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 เอาโอ้เอาเอาเอาเข้าไปเอากูจะบ้าตายโอ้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 ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเต็มเลยโอ้ยกันยังไงก่อนนะเฮียเอาเอาดูมันทำอ่ะโอ้ยชนะมาได้เอา มันจะเพแหละโอ้โห มาอย่างนี้ใครไปรอดวะเหมือนมันให้แต่อันนี้มาเว้ยชอบมาใช่ไหมงั้นก็มาให้หมดเลยกระรำปีกระรำปีอีกสดๆมาละจ้านี่เลยทางมาดิเราจะวางอันนี้กันรู้เรื่องเลยนี่แน่วางไว้ชอบมาดีนักมาทำไมก็ไม่รู้อืมได้แต่ไอเทมอะไรก็มาก็ไม่รู้วางไปก่อน กระถางดิกระถางอ่ะโอ้โหให้แต่ไอผักนี่มาเอาเลยให้ไม่ก็ไม่รู้จะมาก็มาเข้ามาเลย มันมาอีกอะไอหมอนี่ ป่นไอป่น ไอป่นคืออะไรวะผสมได้มั่วเลยตอนนี้ไม่รู้ผสมไปก่อนโอเคไม่รู้มันได้อะไรมีแตงโมแตงโมแตงโมด้วยเอาไปโดนนะต้องโดนอาทิตย์นึงอะมามาเอ้ยมันแก้พวกแตงโมได้เนี่ยก็ดีวางกันไว้ให้เต็มกันครับตอนนี้ไปมากันเอามาให้หมด เอากระลำอะไรไม่รู้เอาทุบพันมันแบนไปละ ลูกประคำเหรอไม่รู้ไม่สนเอามาพวกเวนเข้ามา โดนผมมาตอนนี้คือผมไม่ไหวแล้วระเบิดระเบิดไส้ระเบิดพุงฟิวฟงฟิวชั่นหมดแล้วตอนนี้เข้ามาเลยมั่วแล้วอยากให้เอาจริงไม่ไหวแล้วผสมมั่วซั่วแล้วตอนนี้มั่วมั่วเลยมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานไม่รู้ว่าตอนนี้วางไปก่อนนะโอ้ยวางไปก่อนนะอยากได้ก็เข้ามาไม่รู้ตอนนี้ระเบิดดิเข้ามาเยอะจังวะวางทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดแล้วขอให้เข้ามาอะไรก็ไม่รู้ไปไปไปวางได้เลยผมวางหมดตอนนี้มั่วแล้วคลั่งแล้วเว้ย <laughs> คลั่งแล้วเข้ามาคลั่งอันนี้คลั่งมากมีอะไรจับวางมาตอนนี้คลั่งสุดๆตอนนี้ผมคลั่งสุดๆกี่โดนไปดอกหนึ่งโอเค โอ้โหอย่างยากเลย โอ้ยหลังๆนี้อย่างตึงเฮ้ยจบแล้วเหรอเอ้ยในสุด ในสุดมันก็จบแล้วโอ้ยน้ำตาจะไหลโอ้ยโอเคในสุดผมก็เล่นในเรื่องจบนะฮะมีทั้งหมดสี่สิบห้าด่านโอเคโอ้ยกว่าจะทำได้กว่าจะผ่านนะฮะลำบากหลายเทคอยู่ประสบความสำเร็จครับผมในที่สุดเราก็เล่นจบสักทีสำหรับ Plants vs Zombies ใน mod Fusion เวอร์ชันนี้ผมก็โหลดมานานแล้วกว่าจะกว่าจะเล่นจบแต่ละด่าน โอ้ยไอคิวไอคิวผมก็ไม่ได้สูงด้วยเลยวางแผนวางมั่วเอาจริงคือตอนไหนมาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตรงไหนขอจบเพียงนี้ผมเดี๋ยว part หน้า part ต่อไปผมเดี๋ยวจะมาเล่นเกมอื่นแล้วว่าอาจจะมาเล่นเรื่องเสริมกันต่อนะครับผมโอเคเดี๋ยว part นี้ขอไปก่อนนะครับผมเจอกันทุกคน